ชมพู่ อารยา กระเตงลูกทั้ง 3 ออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านพาเที่ยวสวนสนุก แต่หลุดโฟกัสที่แม่คนเดียว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและยังเป็นขวัญใจพี่ๆแฟนคลับสำหรับแอบิเกล รังสีสิงห์พิพัฒน์หรือน้องเกณฑ์ลูกสาวคนสุดท้องทายาทคนที่ 3 ของซุปตาตัวแม่ ชมพู่ อารยา กับพ่อน็อต วิศรุตซุปตาฟันน้ำนมที่พูดเลยว่ายิ่งโตความน่ารักน่าเอ็นดูก็ยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก โดยเฉพาะแก้มยุยยุยดูนุ่มฟู น่ารักน่ากอด เชื่อว่าใครเห็นก็ต้องตกหลุมรัก จนตอนนี้ดีกรีความฮอตของน้องเกณฑ์พุ่งแรงไม่แพ้พี่แฝดสายฟ้าขีดกลางพายุเลย ล่าสุดแม่ชมได้โพสต์ภาพพาเด็กๆทั้ง 3 คนไปเล่นสนามเด็กเล่นในร่มเช็คอินที่เพลย์ถือมีกิจกรรมให้เด็กๆได้เรียนรู้มากมาย ลงบนอินสตาแกรมโชว์มิสแมทีเรียลเกิร์ลแต่ดูเหมือนว่าทริปนี้แม่ชมดูจะแฮปปี้สนุกกว่าใคร